เคยสงสัยไหมว่าทำไมอาจารย์ถึงดูเข้มงวดเวลาตรวจงานเขียนของเรา จริงๆ แล้วท่านไม่ได้เข้มงวดหรอก แค่ท่านอ่านเร็วต่างหาก ส่วนใหญ่แล้วท่านไม่ได้อ่านทีละบรรทัด ท่านแค่กวาดตาดู มองหาภาพรวม ไม่ใช่รายละเอียดเล็กๆ place from anti seamless ถ้าใครต้องอ่านย่อหน้าของคุณสองรอบถึงจะเข้าใจ ไม่ใช่เพราะงานของคุณลึกซึ้งแต่มันไม่เป็นมิตรกับคนอ่าน วันนี้ผมจะบอกวิธีเขียนที่ทำให้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ผู้ตรวจหรือเพื่อนร่วมงานที่ยุ่งเหยิงก็อ่านได้เร็วและเข้าใจทันที อย่างแรก มาดูว่าผู้ตรวจอ่านอ่านงานกันยังไง Break time claim zone จัง S ท่านจะกวาดตาดูหัวข้อ เหลือบมองประโยคแรกของแต่ละย่อหน้า และตามหาประเด็นหลัก ว่างานนี้ต้องการจะสื่ออะไร ถ้าท่านจับทิศทางงานของคุณไม่ได้ใน สามสิบ วินาทีแรก คุณมีปัญหาแน่ ไม่ว่าไอเดียจะดีแค่ไหน ถ้าโครงสร้างไม่ชัดเจน ท่านก็จะไม่มั่นใจ แล้วจะแก้ยังไง มาคุยกันเรื่องย่อหน้าที่เป็นมิตรกับผู้ตรวจกันดีกว่า กฎข้อที่หนึ่ง หนึ่งย่อหน้า หนึ่งไอเดีย อย่าอัดทุกอย่างลงไปบล็อกเดียว ผู้ตรวจไม่ได้อ่านช้าพอจะเก็บหลายประเด็นพร้อมกันได้ กฎข้อที่สอง ประโยคแรกของคุณคือป้ายบอกทาง มันควรบอกผู้อ่านตั้งแต่แรกว่าย่อหน้านี้เกี่ยวกับอะไร กฎข้อที่สามลำดับง่ายเน่ เหตุผล หลักฐาน การเชื่อมโยง เริ่มด้วยการบอกว่าคุณกำลังอธิบายอะไร ใครพูดถึงเรื่องนี้มาก่อน และสุดท้ายทำไมมันถึงสำคัญกับงานของคุณ ถ้าสลับลำดับนี้ ผู้ตรวจจะหลงทาง แต่มันไม่ใช่แค่เรื่องย่อหน้าเท่านั้นนะ มาดูภาพรวมของบทหรือส่วนต่างของงานคุณกัน ทุกบทควรมีสามสิ่งนี้ ชัดเจนมากกาย อย่างแรก บทนำที่บอกว่าบทนี้มีไว้เพื่ออะไร อย่างที่สอง หัวข้อย่อยตรงกลางเพื่อแสดงภาพรวม และอย่างที่สาม บทสรุปที่เชื่อมโยงบทนี้กับสิ่งที่จะมาถึง consistent plan มีเคล็ดลับง่ายไง สามข้อที่จะช่วยลดภาระทางความคิดของผู้อ่าน เขียนประโยคให้สั้นไม่เกินสองหรือสามบรรทัด หลีกเลี่ยงการใช้คำสรรพนามที่ไม่ชัดเจน เช่น สิ่งนี้หรือสิ่งนั้น เว้นแต่จะชัดเจนร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าคุณพูดถึงอะไร และย้ำคำสำคัญ ถ้ามันทำให้ความหมายชัดเจนขึ้น อย่ากลัวการซ้ำซ้อน ถ้ามันช่วยได้ งานเขียนเชิงวิชาการที่ดีไม่ได้หมายความว่าต้องอ่านยาก มันคือการทำให้แน่ใจว่าไอเดียของคุณสื่อสารออกไปได้อย่างง่ายดายจำไว้นะ อาจารย์ไม่ได้จ้องจะจับผิดคุณ ผู้ตรวจไม่ได้จู้จี้จุกจิก ท่านแค่อ่านเร็วเท่านั้นเอง ถ้าคุณเขียนให้เข้าใจได้เร็ว โอกาสที่งานของคุณจะได้รับการอนุมัติก็สูงขึ้นมากเฮ้ไม่ต้องเพิ่มไอเดียใหม่ ถ้าวิดีโอนี้ช่วยคุณได้กดติดตามเลยนะ เราจะมาทำให้งานวิจัยของคุณอ่านง่ายขึ้น และผ่านง่ายขึ้นด้วย ถ้าอยากเห็นตัวอย่างย่อหน้าก่อนและหลัง หรืออยากได้ checklist ที่ทำให้งานเขียนของคุณเป็นมิตรกับผู้ตรวจมากขึ้น บอกผมในคอมเมนต์ได้เลยนะ ขอบคุณที่รับชมครับ